สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ 9 มิถุนายน 2566 กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานี ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกัน ในเช้าวันนี้ในพระธรรมสดุดีบทที่ 125 ข้อ 1 ถึงข้อ 2 พระธรรมกล่าวไว้ว่า บรรดาผู้ที่วางใจในพระเจ้าก็เหมือนภูเขาศิโยน ซึ่งไม่หวั่นไหวแต่ดำรงอยู่เป็นนิตย์ ภูเขาอยู่รอบเยรูซาเล็มฉันใด พระเจ้าทรงอยู่รอบประชากรของพระองค์ ตั้งแต่เวลานี้สืบต่อไปเป็นนิจฉันนั้น เอเมนครับ พี่น้อง พระเจ้าทรงเป็นผู้อวยพระพรพี่น้อง